สื่อดังจากอังกฤษ The Times The Athletic และ BBC รายงานว่าลิเวอร์พูลล้มเลิกแผนการคว้าตัวจูดเบลลิงแฮมมิดฟิลด์ของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในช่วงซัมเมอร์นี้กองกลางทีมชาติอังกฤษตกเป็นข่าวเป้าหมายระดับท็อปของลิเวอร์พูลโดยที่เจเกนคล็อปผู้จัดการทีมหวังจะยกเครื่องครั้งใหม่หลังจากฤดูกาลนี้มีผลงานที่น่าผิดหวังอย่างไรก็ตามที่พวกเขาส่อแววไม่ได้ไปแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าบวกกับค่าตัวของนักเตะทำให้การประชุมครั้งล่าสุดของสโมสรได้มีการตัดสินใจถอนตัวจากดีลนี้เป็นที่เรียบร้อยคาดว่าลิเวอร์พูลจะจ่ายเงินมากถึง130ล้านปอนด์ให้กับดอร์ทมุนด์เพื่อเป็นค่าตัวของจูดเบลลิงแฮมโดยยังมีค่าเหนื่อยและค่าเอเย่นต์อีกด้วยทำให้ตอนนี้หงแดงจะมุ่งหน้ามุ่งความสนใจไปที่เป้าหมายอื่นโดยมีเมสันเมาส์ของเชลซีที่มีข่าวเตรียมย้ายออกจากทีมรวมถึงมอยเซกไกเซโดและอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นักเตะของไบรตันและไรอันกาเวนเบิร์ก